สวัสดีครับ ผมนายทรงธรรมขจรไทยสนัง ที่ปรึกษาบริษัท ทรัพย์ยั่งยืนเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทางบริษัทนะครับที่ให้โอกาส มาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัททรัพย์ยั่งยืน แนวทาง ของบริษัทและนโยบายเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้า ทำเพื่อเกษตรกร โดยเฉพาะหน้ากากอนามัย ของบริษัททรัพย์ยั่งยืน ที่ทำ เพื่อให้นำสินค้า นำไปแลกเปลี่ยน เช่น ทางภาคอีสานมีข้าวก็จะนำข้าว ไปทางภาคใต้ มีผลไม้ก็จะนำมาแลกเปลี่ยนกัน และส่วนที่เหลือก็จะนำส่งออก ไปต่างประเทศ วันนี้ที่วัตถุประสงค์ในการที่จะมาเยี่ยมชมโรงงานเพื่อมาดูสินค้า และสายการผลิตนะครับ เพื่อที่จะนำสินค้าเนี่ย ไปสู่ตลาดเสรีโลก และยังมีอีกหลายประเทศ ที่เรายังไม่ได้ส่งออกไปนะครับ อย่างในกลุ่ม CLMV ประเทศตุรกีตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็มีนโยบายในปลายปีนี้นะครับ เราจะนำสินค้าเราไปทางจีนตอนใต้ ก็คือ ยูนานนะครับ ก็จะนำสินค้าตัวนี้ ไปให้ ประเทศใกล้เคียงเนี่ยได้รู้จัก และ ใช้สินค้าของเรานะครับ ผมในฐานะที่เป็นที่ปรึกษานะครับ แล้วก็ อยากจะเรียนว่า คุณเพ็ญภักดิ์ ลีกระจ่างเป็นคนที่ มีความสามารถ จริงจัง จริงใจแล้วก็ มีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะสร้างสินค้า ที่มีคุณภาพเพื่อนำ ไปสู่ชุมชน นะครับ แล้วก็ มีการพัฒนาสินค้า ทางการเกษตร ส่งเสริม ให้ สินค้าทางเกษตรเนี่ยปลอดสารพิษ แล้วเป็นสินค้าที่เป็นที่ยอมรับในตลาดในประเทศและต่างประเทศนะครับ ให้ทุกคนมีความมั่นใจว่า ท่านเป็นคนที่ จริงจัง แล้วก็เป็นคนจริงจัง ตั้งใจ ในการที่จะ ทำสินค้า ให้ได้รับ มาตรฐานและก็เป็นที่นิยม และก็ปลอดภัยกับประชาชน ทั่วไปนะครับ สินค้าตัวท็อปของบริษัทของเราเนี่ยก็คือ หน้ากากอนามัย นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการป้องกัน ฝุ่นละออง PM 2.5 ป้องกันเชื้อไวรัส แบคทีเรีย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานและได้รับการการันตี จากสถาบันระดับโลกนะครับ มั่นใจได้ครับว่าคุณภาพ ดีแน่นอนครับ ผมในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของบริษัทนะครับ มา เยี่ยมชม การผลิต แมส ที่โรงงาน เพื่อที่จะมาดูการผลิต ว่าได้มาตรฐานและสามารถที่จะ นำ สินค้าของบริษัท ทรัพย์ยั่งยืน Enterprise ออกไปสู่ตลาดโลก และในตลาด ที่สามารถจะใช้ แมสของเราเนี่ย ได้อย่างปลอดภัย และก็เป็นที่ ยอมรับของตลาด นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้มีความมั่นใจในสินค้าของเราที่นำเสนอ เพื่อที่จะไปสู่ในตลาดต่างประเทศในอนาคตต่อไป ซึ่งขณะนี้ ทางสมาคมผู้ส่งออกและผลิตไทยเนี่ย ได้มีแนวนโยบายที่จะ นำสินค้า และนักธุรกิจของประเทศไทย นำสินค้าไปในต่างประเทศ เพื่อไปจำหน่ายในต่างประเทศนะครับ